มาสุงค่ะพี่น้องวันธียาลไรตักการณนว,วันที่12ธันวาคมปีคริสตส์ศตวราษ18ค่ะเมื่อได้ทบพี่้องเขาในขับตอนทัษางจุงแม่กองในเมืองไทยเมื่อได้มีลองมีดังเสด็ามาอุปรองจุงแม่กองวนันไฮเอส p พีโฮเขียว จุมวันให้ในประมาณตัวยามเดียวเอาการถุยไทยพอกเสียนดาสายตางลานว่าเฮ็ดต่อคนเมึงเยี่ยมจูเจ้าให้เจ้าหน้ากว่ามาสักสัก ngày หลวมเจอที่เรียละละาไล่ข่าหน้าหนำไล่ข่าจริงได้กวอดจาน จูมแม่ได้พี่ๆวันให้เคียร์การบันกลนไตมาคูใจโปตดติ๊กสมบัติออยู่ดีเมืองอดหูใจตดปุ๊ปักปุ๊ปักปสิดไตมังตีถุยไทยไก่คูไม่เอาเคยียร์บรรกลเมืองเตียวเฮ่วันเมื่อใดอะไรก็จมจมการนี้ เฮาก็วว่าเมื่ออํานี้ปันคุณเมืองเลยขีย่เฮาก็ล่าอันซื้อมันปีนอันไหนย,ยามเดียวเลยปีนเงาลายอันสิได้หลู่กายโคมีเฮาพอตังต่ายิงสูงเมื่องละเดียวควนขออานั้นก็เมสินดาใสา่ดังขยามา เลี้ยวตากุงรีเขามาคุดท่านหินดินกำมภาในเมืองไต้หรืออ,อันใดๆผู้ล่องเรืนผู้กัดเขียนผู้หักการเมืองเจอในก่อ,อนกันเด็กเพียนด้วยเสียนตังหลายหลายสิ่งกาถุยไทยอีโทอันโนกอโนตาคนเมืองอันใดยามพันหลายหลปอกหลายหลายก บ่เข้ามาด้วยได้เมื่อตอนทางเฮ็ดป๊อดหลายๆเฮ็ดกว่าหิมว่าให้ลืมสุดมาเจ้าว่าเป็น10ไตก็นั้นคุยมาใจดีกำเป็นกุมณีเลี้ยงกำเป็นปองจูดอด่างนานากองกาเราคงสิได้มาลิ้มมาติกันในเมืองเฮาเว้ากะอานนหันหยอดตองอะมองว่าจุมันให้ดีเฮ็ดจังนั้นแท้ อันมากไก่เขมีเฮาถูไทยเฮดสินดาสายดังตีวียงไล่ขาหิมหอมใชไหอันนี้ก็ยุยอของคนเหนือน้ำว้ยกา่ยยาให้กมุมาีเขาเอาจีอแอะีผเสียดตังป้อเอาจีอแอะีผีเขาเฮ็ดตังในมันไหลจีอไลสิงตีในเว้ยลืกๆล,ลับๆมีสังอยู่ไว้ทานลิ้นหินกํมพา ที่เจกเอาคุดเอาเจอไนกูมาไล่เป็นปีดนอะไรว่นหน้าว่นหลังหนังหือเดมตองเดินหนังคือเดมกว้างหักสุดใจเลยละอย่าให้เจ้าเป็นเครื่องมือกุ่งนี่ขุดฐานหินดินกำมพาคขุดคำขุดของสภาวะมึงใด้เจอไงจุแม่กองได้จุดเหล่าสิมว่า จัดค่าอันว่านั้นปุ้นไหลเฮาจัดเป็นเครื่องมือเปิน้นอันว่านั้นก็ปุ้นไหลเาหาลองคว้อมหม่มหาลองคอดเฮียงสิได้คมกันตึกมันออกเบิ่งไดกันน่ะคุยอําใสดามาเฮ็ดเส้นดาสายตางใกลโขมีเฮาอํใาใสนอลายอันสิตูบิไลเฮ็ดปันบนมอ่านคนเบิ่งไค่มันลำมันเลียงมันซ้อม,นมในเบิ่งไดบ่ี คือมานทอเอาคนเมืองได้ใครทีไหนคนเมืองได้คาสิได้สองจุง้มพอมกันค่สิได้สองจุง้มขอนแห้งกันอย่างสูบียนพายเฮอกูจ๊อ่านคนเมืองได้ใครปีที่ไหนปีดนอกจะเคือเมืองสันหลอยเอากาดัางหนำดังหลายกายโีเม้าเฮียสินดาสายตางจึงนมีสังอยู่ไว้ ในโกไม่สร้างไม่ปกปองว่าลึกๆลับๆเพียงการดีเท็ดอีสังสีมิ่งมียวปุญดาโคเขียวห้าปุญดากุมณีห้าปุญดาป้องสูดาออกโคห้าอริบอกว่าหมายใครถามเสนันว่ามีสังสงซิมไหมในโกไมมอันนี้เนีนะมักตาานี่ปรมันหัน อย่าสิตายเนี่ยมาเฮ็ดเซียนตั้งมาได้ไอ้ใจถุยไทยโทอีขวักหนังอื้อกวนเมืองนี่กว้างไงไปลุงมาไงลองเต้มันได้หักคกนเมืองเตียูวฮะเฮ็ดเหมือนคน,นเมืองเตียู่นี่อ่ำน,นั้นก็เซียนตั้งขวักไปแต่ดาวปลาหนุ่มปีเมืองขี่ตากุมณีเข้ามาหลยสิได้คุดคำ คุดหันหินปอีนอะไรสิ่งใดเขาให้ฟังให้สติเอาไว้เมืองไทยเป็นคำว่าสัมปทานเมื่อดังในทุกรายคาหน้าหนำหนังเสียงนั่งไหลเหงนล่างมืนล่างกุมนีมาจา่ายในคลาสามปีกุมนีเทให้สังก์เฮ็ดใครเอาสังก์เอาเนี่ยกุมันเไม่เท่านั้อนอะไรดีไหมจ๊ะ สิ่งใดนี่เมื่อนาเสียงป้ายว่าตีคมแดมยายตียายนั่นก็ซ้ําถูกตีมันคมกัดเย็นข้าหึงแลให้คนเมืองจมมีดาซื้อจะอามวุเหมือนว่า BFC ของภผยของมันมีผู้บันเทียงของภผยของมันเสียเียดกันเอาเอาสิงเอาหเอาตาอยู่ว่าเมื่อไเือนได้ปีได้ปอหาย สี่งนี้พ่อมาคุยกันลับๆลับเห็ดอีสั่งกันน,นี่อะไรยี่ไม่เจอทีเดียววะปีนะหน้าอะไรสิกไตอันนั้นปีหน้าเขาวรด้วยว่าเจอหน้าการเขาอยู่ห้าเฮ็ดตัต้งเจอหน้าการเขาอยู่ห้ายิบเคี้ยวเจอหน้าการเขาอยู่ห้าไทยสวนไทยหน้า ซึกอันว่าไดการซึกมันมีกวนเมืองอันว่าได้การกวนเมืองมันมีเงาลายการซึกอันว่าได้ลำลองคือตดอนโคเล็กู่ดองปูดาเปียดินวานเมืองตีแรข้าง,งเฮี้ยนตีไรคึนปองอีสั่งเอาวไว้มากองเตียงกองกองเล็กกองใหญ่โดนคือมินเครื่องยื้กาเตียง อินแห้งซืหลายหมื่นหลายแสนการซื้อต่างต่างการที้เข้าข่าราดว่าจอยเหียมคนเมืองอะไรถูไทยเซ็นดาสายดางอียาอีดำแต่ให้ดังกว้างขึ้นเพราะว่ามีน้ำใจเหดปันคนเมืองใจหังกุยเนย ตาลีเฮาก็อยู่ยอมอะบิลาวีกวยอาลีแม่เจนน่ะในโกปันปูมณีมาแลคุถ่านหินดินกำผ่าโกไก่โกมีเฮาเฮ็ดเขียมเอาป้องสูตรเอาคงมาแลเฮาผิเสได้มาแลตั้งเฮ็ดเขียมหนาอูเมื่อนั่งหลายปีเพิ่นมาปีน้อซ่างคือมึงซั่นบ่อยก๋อมันเปลี่ยนเต็มเลยอ๋อเว้ย อะไรอยู่ดีเสีสยนไปลอยจยากมึยใหญ่ยุ่ยอผมมุนสิตใจเขาข่าวมีน้ำใจเสียหิดปันติ๋กลัวกะเขามีเปลี่ยนการอีสังเอาไว้ยังอะไรยังหมายลุงนั่นปุ่นดาปนเนมองติ๋วฮะเจอในอะไรก็ฝากถึงสิงดใจอะไรผีโคเขียววันให้ปอดด้วยมันหลักหลักล,ลายลายไหมเฮี้ยงลา เาอ่ยามหันู่เขียวเฮ็ดควันดี่ะจื่อจากในคารางห้าสิบหกสิบปีบนมาลุงเห็นเสียหารวันกุ้งสาวหายกว่าแล้วแต่เขาหามวันอะไรๆใต่ไหซุ่มไรไปปลาร่องซื้อในเช่นนี้เขาอยากหันเจ่นนั้นกยนยกุ้ยกะเมือเดี๋ยวในเขาสมาหันปาดีแย่ผีผีเขาขาเฮ็ดดังนีจอยเทียม พอมีอ้วนมึงเฮ็ดเสียนตาสายตังเออมันเปลี่ยนอันหลากหลายอันหนึ่งปีนอันละหลายก็ไม่เละอ่ำยามเปลี่ยนมาอ่ำยาม,มีมาสามินกว่าเอาลวดกาตั้งนำตั้งหลายเสดถูไทยเสียนตาสายตังลูกเจอเนี่เฮ้อหลากหลายอย่างวะเฮ็ดสังเนี่ยทีปอปองเหยนนิดวันมึงเตียนอาจุยามเนี่ยมันเป็นนี่นนาทีอาจุยามเจอเฮ็ดเสียนตาสายตัง อ่านนั่นก็เข้าเป็นอาจุยยาวางให้รบกวนในสุ่มหูวหะอาจุยยาปางหะอาจุยยาวางให้ดาปุ๊บปองเสดาสายด่างบัรพุน์มือได้เฮ้าในเออมันก่อปีนไรอีสังก่อปีนว่ไรเพราะเหตุปีอนปอะไรมีน้ำใจพี่ก็ยุอยอของมุ่หยิบปิกซามจากการซื้อแต่ดีมาเหตุบัรพุน์มือซกดูได้พร้อมโฮมดได้ เอาขึ้นจุดไดหรือไรเอาขึ้นจุดจังการซื้อได้เปลี่ยนนั้นน่ะกุยกันซื้อเฮ็ดอยู่วันม่นได้เอากลุ่มมันอยู่อย่าไปปั้นกุ่มมัน,นีเขาจะลดใจกาเรียนเขาเรียนออกไล่าเขาแล้วซื้อๆนะเป็นตัวเตี้ยเขาไม่ไออกไล่ขาก็ไยจุ่มแบกกล้องหน้ากับหน้าล้มเขาใช่ได้ขเขาก็คิดจุ่มกุ่มมันี อันมากพุดถ่านยินลินกับพาจื่อในเขากองเคียวนะอร์นี่เอรพนะี่ีพวกเขียววัาให้สิกไดเข่าขาดมาอยู่ไหเจื่อในสติฟังนิดหนะึ่งว่าเขาเฮ่งในเขามีน้ำใจเฮตดตากคนมึงเว้ยใ,ใจเฮตดกากรุงลีเขามาพูดธ่านยินลินก,กับาเพราจันทีนะ่มีมีเพียงการมีหางสง่งซิมไหม ปาดิมือสูงจิตใจว้านเมื่อไรบ้านเดี๋ยวร้เตียบแ้งทีไหนพี่ดาวจะคืนมืองสนอยกูบอกหันอย่าเดอยวละวิดีโอแคผ่านมันเข้าตังค์นออนไลน์ยี่หนีปาดีเอะตีโคเขียวจ่อยแถมพอมีคนมึงจะเหนยี่นไหนอยู่ในเนบ้านหรือจ้างมือใหญนี่ยย้อนเป็นพุทธสารการขาวเลยอ่ำกึ่งก้างยุ่เฮ้ดทีิเจีบยอดต้องอ่ำมองปกมสองย่าเฮลพิดกันจชการชนี่เนีย อเล,ลีก็ว่าดีคุยกะใเ้ปันฟังเลยลาดว่าเฮาอัมโลอยู่ได้ผ่าดินผ่ามือเขาป้องสุใต้เดียวเอาเมึงหลวนผัวได้เดี๋ยวเจเ,เ,เปินเ่นเฮ็ดเป็นการเปิ่อนอันนี้เธอคู่นะต่อมาเฮ็ดเสียดาสายดังก็บอกว่าตาโรดีสีมาตากาเลียนเอียง ต่อได้คู่ของนามึงได้ตีมยว่าคู่ฐานหินฮะเตีมยว่าดินกัมพาฮะอาคุดอําเอาเฮ็ยเสียดาสายตาตาคนมึงเว้ยลีข้าเจ้าเขาอะไรอยู่ยงของมึงเว้ยกะเฮียเสียดาสายตาเนี่ยต่างระนากรต่างเครื่องกรต่างกู้งะต่างซึกกรได้มีเพียงการตัดอิทธิพลสิจุ่มจุ่มอาหมณ์ในที่ นำมันไขย่อนเตรียมมือหลายๆเข้าอ่ำยามหันจุ้มแมกบกองไตวานให้เขาขาดเียดการนี้เมื่อนัง่งนางเพื่อนคำอาจไปนั่งข้างหอ,งข,องของเจ้าสวยเดียยเจ้าภาพเมืงองอย่างคุยกันก่อตั้งไว้บรรจุมาไทยเนยก็บอกหกสิบสี่หนึ่งเอลเอสเอชาสเต็ดอาร์มี่ดับสิสิได มันด,งดงังเตียบเลี้ยงยังอะไรยังไม่ได้เห็นดีสักเลิ้นสุมาไว้เสียเจ้าใจน้องเขาเจ้าสื่อเทียนเขาพื้นไหวอีเวียดนางเงินำาางคำซิมันะยิบหังกุยเจอตืพิทพิทอ่ะมีหองขึ้นอยอะมีพ่อเหนอือแหละเจอจารบานมึงเอาเครื่องเอาเกลืองเอาเห็ดปิ้งจินอยู่จอมมันเจอนั่นปานมันได้ป,ป้นว่านะ,ะสิ่สีไดายเขาขะมันเปลี่ยนอะไรสิ่งเสีไดายเขา่ะ ปารีมาสูงสได้เข้าขาสิบเียดการดีกว่าเมื่อนัเข้าขันเลยลองนัใจตีอําใจอันเกอันปอมอันตู้มันอํามีหังดีเก็บไว้ส่งซิมเจนันนะเฮ็ดดีก็เฮ็ดดากาีก็อําจะดกาสิอัมจะกุมานีอั้จะไยสัตอมจะดพุดันินลิงกพัปีดาจาพืเมือนนงสย กหนักนะเนวันกาสาเวยจองไม่ใจมึงเอาเสียนไาฮะนั้นก็เออเขาเป็นจุ้มแมกองแค่ก็เฮ็ดอะไรให้มึงใ้ได้ฮาได้้ะเมื่อฮะผุจอมอ่ะคื่อนกันอยมึงขี่อยู่มึงมานอยู่มึงไทยอ่ะจุ้มแมกองไทยได้ปานสิปานในเมื่อเขาไปเกิดเกิดมาหัมันมีรองคืนนในสังหมอกหลอกเลกเป็ดก้นมึงไดมันก็อได้คนเดีวี่ ป,ป้ายบนวเฮาตา้งหันถึงควนเฮาไหนว่ามันก็ปึ้งกันห้องสภาวะคงคงการสองเนี้ยกุยกาเมือเขายาบหันเขาฮ็ดตั้งดีเขามาฮ็ดตั้งดีก็เป็นหลักลรหลักแรกสีตาก็ยุยงออกมาปุ่มหุนยุ่มยำว่าเตรียมห้อง้องจู้เขามาใจาเสียนตั้งัมนไยุ่มยำอ่ะเดิมใจาปุมาดีบอยสเจ้ารวเจ้ากจา,กกาจาก้าเงินชาเขามาคุดทานยม,ม่นกําผาเนรลายขาวค่ะยุย่งยำอะไเป็นนึ ปีหน้าอ,อะไรเสียงไปเนี่ยอ่ำจะว่าลาลีไว้ใจพอดิธีลาลียุลลย่มพอดิธีปิวจ่จะมึนง่ายจื่อนี่ลาลีเปลี่ยนะอยู่ง่ายก็สุ่มง,ง่ายนั่นกาบปวนมาหันจึ่ออันปวนมาานอ้นมันเป็นตอนส่วนโหลหลตัวข่าวตางไลยข่าวยามันระยะทาง พิสูจมา้าการเวลาภิกษุคนความไทยของกอร์ลักจริงๆจะมาลีมาเขียนมาไปตั้งมาต่างดีๆนั่นเนี่ยด้วยข่าวดังนั้นจะว่าความมรรคในได้อ่อนๆลมปิ่นได้กว่าด้วยนั้นมันเกี่ยวที่ห้ามมาทำไมนี่ยด้วยกวนอัน่ได้นนะฮะด้วยสิ่งนะ้นด้วยดวยังหนาดังหลังเละ เขาเขาดังมามันหลีกล็อกจกเข่าจกออกหลอกคนเมือซึ่งเฮ้ยอันนั้นก็เป็นก้นซื่อๆเยอะๆเสีย, و, ย و, ตงตางเปียกเลี้ยงเคดอ่ะจชื่จ้จาเลยเขาหลงด้วยดีเนะี่ยปาด์ตี้อะไรพีผีโก้เขีาายววันให้สิได้หอบขาถึงมาไล่ค้าเนี่ยตอนมีนำน้ำกัดตั้งเขียนด้งยไหนเสียงปไายุยองว่าอาจุาายาวันให้เห็นดูกน่น นะอันนั้นก็เงินกลุ่มอันนี้ะไอ้ใจที่จเงินเขาอ่ะนันก็ควรหรือวู่ดถานหนอะไรเป็นใจเขาเ็ตตางอย่างเี้ะเอออย่าไปเป็่นเกันนะอยู่มยาบาด้เป็นเงิ้เจาบางผ้าอยู่มยาบาด้เป็นนํำใจเจาบางผ้าอยู่มยาบาลองพ่องมุมใหาเปลนว่าตับซิกเหลยวได้เป็นนํำใจของหูเปล่าลงบางผ้าจอยทมโมมีก้นมือก็หูเปล่าลงบางผ้าหูเปล่าลงบางผ้า โผลเป่าลมปังแก่เนี่ยเฮามันขึ้นสั้นที่ดีอย่าต้องเป็นเครื่องมือเปิดในการพูดเนี่ยนะได้ปรัดตันหนึ่งมีนอ้องไหลายมาตุงตาก่ายในยามกลางในหูคอดีว่าจุ่วันให้เอาลวดเอากาถุยไทยเสียนดาสายดังน้ำเตีนน้ำบักมาเช็ดตีไล่ขาคำพังมาได้เป็นดีวา่าปังเอาการดีจู่ผีดุจเจีย๊ยบผาเปลี่ยนอันโดนวนนะเจ้าตาเขาวันหู ไนั่นกันเสดาสายด้างอัไรเดมันมีว่าเดมื่อปันแล้วมันเก็บเข้มอยู่วันปางปางที่มีร้อยเนีเปิดห้องวัดนปางกุ้ยการมาถูมาไถวันมาแน่ป่าดีมืสูงสินได้เนี่ยจื่อเสียงเขาลุ้งไ้เป็นพ่อหนีดาคนเมืออไดย์ห้าคนไหนเนี่ยขวานกันอยู่มือไหว ยุมงยากว่าเดียมใจการเข็ยนตาอ,อุ้งหรีบ่อยสัตเข้ามากพูดไทยยุ่งยากว่าดี่อ่ำมีแผนการจริงนัะร่องนี้เข็ยนี้ยุ่ยองกว่มุนป้อมนี้กูก็ตื่นตืแลเห็นกันฝากไว้เนี่ยนะเมาสุขัน